สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาย่างเนื้อตามเคยเด้อจ้าเด้อ มาย่างเนื้อแดดยามมื้อแลง ยายแต๋วก็จักสิเฮ็ดอัน ยายหลานพาเปิ้นจักสิเฮ็ดไอ้คลิปอีหยังให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็หมักเองเด้อจ้ะนี่ หมักเอง หมักย่างเองซื้อเนื้อมาก็มาหมักเอง บ่ได้อันเฮ็ดตอนหมักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สีสันน่ากินบ่จ้ะ เด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเก่าใหม่มากินย่างเนื้อนำกันมื้อนี้เห็นบ่ ในระหว่างย่างยาย ยายหลานก็สิพาไปอัน เบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดอกไม้มันขึ้นนำอัน อันนี่แม่จ้ะนำ สวนนี่ล่ะพามาเบิ่งผัก ต้นละบานเบอร์ ใหญ่ไวไวจ้ะ นี่แม่จ้ะต้นส้มๆละบานเบอร์แม่จ้ะ นี่ก็ผักซี่ร่างเกิดของผักสลัด <laughs> ส่วนผักบ่ได้เอาหญ้าเฮ็ดแต่งานหลาย อันนี้สลัดกำลังสิขึ้นเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งอัน เบิ่งมันหนาวหลายมื้อนี้เอาบักกูดออกมาล้างน้ำ อันเพี้ยแม่จ้ะมันเป็นเพี้ยเฮ็ดจั่งใดเอา อันนี้ก็ต้นอัน ต้นฟักทองเนาะจ้ะเนาะมันหนาวมันก็เลยสีเหลืองๆ เบิ่งเอาบักกูดมาล้าง เอาบักกูดออกมาล้างน้ำ งามบ่จ้ะต้นบักกูด เอามาล้างน้ำอันมันเป็นเพี้ยแม่จ้ะเพี้ยมันขึ้นนำจั่งซี้ เบิ่งอัน เห็นบ่จ้ะ บักกูดเป็นเพี้ยแม่ไว้ในบ้าน ก็เลยมาล้างน้ำเบิ่งมาสิอันนี้เบิ่ง สิเด็ดออกก่อนนี่แม่จ้ะ เพี้ยบักกูดเฮ็ดจั่งใดมันสิเซาวะจ้ะ เอาออกมาตากแดดจั่งซี้ล่ะเนาะให้มันนั่นหาย หากินแต่ยอดอ่อนๆมันแหมเพี้ยก็ได้ เอาไว้อยู่ในบ้านนั่นล่ะมันก็เลยขึ้นมา อืม มันเป็นน้ำมันแมงบ่ เบิ่ง บักเขือ บักเขือแหล่ บักแตงก็ตายแล้วล่ะจ้ะ ต้นบรอกโคลี เบิ่งดอกไม้ ต้นดอก กำลังสิดอกแซวสะอยู่ ดอกไอ้ต้นนั้นเชิดแบแม่จ้ะนี่ มันเป็นไว้จะสิ แดงจึงครึ่งยามนั้นสิสิพามา เก็บกิน กลับมาคือเก่าล่ะเนาะจ้ะเนาะมาหม่องเก่า เบิ่งคนนั่ง ในคนนั่งถ้ากิน จ้ะ จ้าจบคลิปย่างเนื้อไว้แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ จ้าหวัดดีจ้า อืม ให้เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่นี่ เป็นตาแซ่บบ่ มักเองเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง เนาะ มักเองเฮ็ดเองจ้ะ จ้าหวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบาย